Okay. I love you, love you, I do need you, need you, I do, I love you, I do need you, I love you, love you, I do.
อันนี้สองโลสอง
สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมร้านทุเรียนนะครับ เจ้านี้ขายดีครับ ทุเรียน มีแต่ลูกสวยๆเลย โอ้ตัวนี้ยังไงแต่
เออ
คุณอ่ะ จากโลกวันนี้น้อยเนี่ย
เฮ็ด ยูทูบ บ่
แม่นครับ
เออ
เหลือไฟอุ้ยมาลงอ่ะ เบื้องครับเบื้องเหนือครับ ปาดปุ่นอ่ะ ใช้หัวของเนื้อเด้อ
นี่ดิ
นั่นแม่อยากได้หน่วยนี่วะ
อ๋อ เอาอยากได้ก็เอาตัว
จากรถพี่ตุ่ม
ลูกกูถ่ากินเลยสิบ่ได้กินง่ายไหมคะค้าตายอยู่ติลูก
เนื้อดีครับพ่อค้าก็ใจดีแม่ค้าก็ใจดีครับ
ว้าหน่วยนี่แม่
เลือกได้ตามสบาย
แม่บ้านไหนมา แม่หอมนั่นไหนมา
มันเสียวไปละสามโลไปต้มจัดไปหน่วยละหก
บ่หนูเห็นหน่วยนี่คือหน่วยใหญ่เป็นจังเลย
หาหาโลครึ่ง
หาเงินมาพ่อหนูกินหนีไว้เด้อ
เออได้บ่มีปัญหาอีน่ะ
หนูมีเงินหาร้อย
นี่ครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพครับขายง่ายกำไรงามครับ
เนื้อเป็นยังไงเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเนื้อก่อน
ทุเรียน ร้านนี้ตั้งอยู่อำเภอหนองสองห้องนะครับ นี่ฮะ ข้างธนาคารกรุงไทย
ต้องเน้นแล้วเด้อไปตุ่มแล้วมันนั่นแล้วแกะอย่างเดียวเด้อ อันนี้นุ่มอยู่นะ
รับ โครงการคนละครึ่งเราชนะก็รับนะครับ
อันนี้นุ่มพอดีกินนะ
นี่เลยดูทุเรียน
ได้สองแพ็คเลยลูกอิ่มไหม ขอบคุณค่ะ ไม่มีกันนาได้
เขาไปยังนะหัวเขาไปยัง <laughs> เลือกได้ครับพ่อค้าแม่ค้าเป็นกันเองนะครับ เอาตามใจลูกค้าเลยถือใจเนื้อได้เอาเนื้อนั้นครับ
นั่นมาพ่อตีหนีไว้ก็ได้
เออเงินเอาพ่อกับติดหนีไว้ครับ นี่ครับข้างธนาคารกรุงไทยนะครับหนองสองห้องมาเลย
มาเลยมาเลยจัดให้
ข้างหมอฟันแม่ง
เออ <laughs> ว่ายไปใต้ไฟอุ้ยไฟอุ้ยว่ากูแต่งตัวรอถามมึงสามมือแล้วปะนะวะ
หมูปิ้ง
เออ ตาเล้งเงินล้านน่ะ
เฮ้ยนิ่ม
นี่มันว่า
จ้า แม่เกรงใจได้ไปไหนจ้าหลายหน่วยแล้ว
ไม่เป็นไร
พี่ตู้มันขอเบิ้งให้มันแน่ใจก็มันได้จังจอก็ได้จ้าหนูเกรงใจเขาจอหลายหน่วย
เนื้อนางกับซุปคน
นี่นี่เด้
นี่นี่ได้บ้างนี่เป็นไรนี่ นี่ไม่นี่นาจะได้
เนี่ยพี่ตุ้มเอาเนื้อซ้ำเลยนี่
เบิร์ดว่ามือเนี่ยพี่จุ๋ม เบิร์ดครับนี่ครับ
หมดทุกวัน
ขายง่ายกำไรงามครับทุเรียน
บอกยาก
เออนั่นก็ได้
<laughs> แต่ต้องขายให้ทันเด้อครับ
อ่านี่แหละนี่แหละนี่แหละ
จักโลหน่อยนี่โอ้โห
สี่โลครึ่ง
จัดไปสี่โลครึ่งครับ
อ่าไอ้สิได้ออก YouTube บ่เนี่ย
แมนครับแมนเถ้าแก่
ได้ได้
เจ็ดร้อยยี่สิบ
น้อย chanel
ฮะ
ค้างไว้
เถ้าแก่น้อย chanel เข้าไปเบิ่งเด้อ
ได้ได้จังค่อยเอาให้คุณยายก็ได้จ้ะเหลืออ
ช่องหยังก็
<laughs> เถ้าแก่น้อย chanel
ยู่สองร้อยยี่สิบบาท
โอเคจ้ะ
เถ้าแก่น้อย Channel
นั่นดูเอาข่าวตู้มั้งค่ะเนี่ย
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณยายเพิ่นเอาอย่างบ่นั่น
มันครับฝีมือการปอกทุเรียน
คุณยายกำลังเก่งหาน้อย
อืม มืออาชีพครับขายมาแล้วจักปีประชุม
สิบปี
แต่ตำผิด
แต่เรียนอยู่ป สี่ไหม
พูดนะ หลายปีแล้วครับ <laughs> วางมือแล้วครับยายหอมเราวางมือแล้ว
ตั้มตั้มแม่หอมเป็นสาวล่ะ
<laughs> พูดแล้วครับ ขายแต่เป็นเล็กน้อย
เจ้าแรกเจ้าเดิมในหนองสองห้อง
อืม
ตอนแรกว่าเอาหน่วยพอดีกินก็จะของบัดเห็นหน่วยใหญ่งามเลยแต่วัน
ไปน้ำคลองตมกะสิไปหาเอายกมายังไหมถ้าเอาภาพนิ่งรูปหน้าปกกันโอเค อย่างคลองถมเปิดก็สิหาใต้แต่ละร้านนั่นสิแหล้ว
ผู้ถ่าเป็นหยังพยังอุ้ยเราสิ ลง channel บ่
แม่น
บัดนี้
เมื่อวานนี่
แต่งตัวถ่าจากมือแล้ว
ฮะ
แต่งตัวถ่าจากมือแล้ว
แต่งตัวถ่าสามมือแล้วบ่ได้ถ่ายเราจักเทื่อ อันบ่ว่างพอกันมามือว่างสวยๆแล้วก็เบิดแล้วแม่แล้วขายเบิดแล้ว <laughs> มันก็บ่ได้ถ่ายแล้วขายหมูปิ้งเบิดแล้วเนาะ
แสดงว่าเราค้าแต่งตัวอยู่แล้ว
<laughs> เมื่อวานนี่มันลงของยายบุญว่าของฟ้า ยายบุญของฟ้า ช่วงนี้ทุเรียนกำลัง ออกหลายนะครับ ยายบุญกำลังออกหลายตลาดนัดก็บ่มีขาย ทุเรียนรุ่นนี้ แม่นครับ
ขายทุเรียนแล้วก็ดีนะครับ
ก็ดีกว่าช่วงนี้หน้าหน้าฝนน้ำมันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง
เพราะว่า แต่ก่อนไปตลาดนัดเราก็ต้องไปแข่งราคา
ครับ
ไปตลาดนัดเราก็แข่งราคากับคนซื้อ เอาเราต้อง
รายจ่ายมัน
แต่ว่าตลาดนัดเราเห็นเงินเร็วเนาะ
แม่นครับ แต่ช่วงนี้ก็หน้าฝนก็บ่ได้ออกก็ดีไปอย่าง จักฝนนี่ห้ำมือเด้อ
มาแล้วเนี่ยฝนเมื่อวานเนี่ยตั้งเข้าไอ้เขียวว่าซั่น
เออ เนี่ยสวยๆเลย
คนกำลังหุ่มซื้อทุเรียนมาเนี่ย
อืมเมื่อวานน่ะ อุปสรรคของพ่อค้าแม่ค้าคือ
น้ำน้ำ
ฝนนะครับ ฝนตกครับอุปสรรครายใหญ่เลยครับ
ผู้นั่ง
นอกจากโควิตก็คือฝนครับ
ฟังแนวให้เขาเนี่ยน่ะน้ำให้เขา
โอ้ หมอบ้านหมอฟันครับ โอ้ย โอ้ยสั่งได้ดั่งใจครับกรอบนอกนุ่มใน กิโลครับเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวสิมาเอาอีกอยู่สิไปเฮ็ดคลิปมันเผาทุเรียนวะ
เผาทุเรียน
เออ
เผาทุเรียน
เออ
เขาว่าเผาแซ่บด้วยล่ะ
เออเดี๋ยวไปเผาเบิ่งนะสิเป็นจั่งใด
แซ่บแซ่บเห็นน้องเขาเฮ็ดหลายคนแล้ว
เออ เออ
เราฟังเลย
สิไปเผาเบิ่งอยู่นี่เป็นจั่งใด <laughs> เอาเฟียง เอาเฟียงโปกเลยเนาะจูดเลย
เขาเฮ็ดหยังเผา
สิเอาเฟียงโอบมันเลยเหรอเผาเลยเหรอ
ทุเรียนเผาอ่ะ
อืม ทุเรียนอบฟาง ก็สิหอมดีเนาะมันถูกไฟเนาะ เปลือกแท้กินไหม โอ้ได้มีแต่ผู้ใหญ่ ถูกใจถูกใจลูกค้าครับ
สองเดี๋ยวไม่มีสอง
มื้อนี้เบิดแต่เช้า
อันนี้หกร้อย หกร้อยอันนี้ก็โลเดียวโลกว่าแล้ว
อืม อันนี้ก็โลกว่า
โลเดียวเกือบสองโลแล้ว โลเดียว
ได้สองโคมนี่ก็
เอาให้เอาไป
เดี๋ยวไปบ้านน้ำเพิ่นกินได้ของคุณ
มาเดี๋ยว
ตามก็ค่อยกินน้ำเพราะหนูสิเอาหน่วยละห้าสิบที่แรกมา
สิสิมาเอาอีกหน่วยหนึ่งไปเผา
นี่พึ่งหน่วยเนี่ยพอดีเลย
แม่นได้เขาเจ้าว่าหน่วยห้ามๆเอาไปอบไหม
เออแต่
จ้า
สิไปเฮ็ดคลิปเผาทุเรียนน่ะ
เออ
เข่งนี่โลละร้อยเตอ
เบิดเก่งน่ะร้อยนึง
<laughs> บ่เข่งร้อยหนึ่ง
ติดหนี้พ่อแม่
ใส่หัวนั่นเด้
ยากว่าแต่มาหา
เนื้อเนี่ยเนื้อแต่เขาเนี่ยเขาสิเอาเนื้อนี่แหละ
อ้าหน่วยนี่แหม
ไปบ้านเตี่ย
ที่แรกมันงาม
ไปบ้านเตี่ย
เอามากิน
บ่ไปกินนี่แหละแม่
มื้ออยากมื้อบ่อยาก เนี่ย
อืม
หนังสือพิมพ์เกาหลีมาฮอดพี่เด้ อยู่เกาหลีเขาเอาเสียบไว้เสียบไว้เสียบไว้
เขามีตู้ไว้
อืม
สั่งเบิดตัว
นี่สร้างมาตัวเนี่ย
อืม ผู้ใดบ่อ่านก็ไปเอามาไว้แต่ห้องปูกินข้าวไหม ปูกินข้าวแล้วก็
เออ
ห่อแล้วก็ถิ่มเลย
เออว่าจะไปซื้อหนังสือพิมพ์อยู่นี่ลืมวันนี้มัดไว้ไว้เห็นยังเห็นยังบ่ได้ไปซื้อหนังสือพิมพ์
เดี๋ยวไปใส่หนังสือพิมพ์
อ๋อได้โลแปดขีดวะ
แต่เนื้อ
โลแปด
โอ้ได้โลแปดครับคุ้มนะครับ
อ่านเอาเลขไฟใหม่นะไฟใหม่
เอาใส่ตาซังอันนั้นก็ซื้อมาแล้วก็มาใส่
โลแปดขีด
มันนั่นมันตั้งจังสี่บ่
โอเค
สร้างยาก
ได้มัน แข่งขันมันหลายน่ะ
แม่นพ่อค้าแม่ค้า
บ่มันมีปุ่มให้เว้ามันมีปุ่มให้เว้า
พ่อค้าแม่ค้า
แม่นมันมีผู้ให้เว้าเด้
อยู่ยากฮะ
ลางคนก็บ่รู้เรื่อง
ซื้อกะ
แม่น่ะอยากมาซื้อนี่อยากหาข้อผิดพลาดของเขาบ่
แม่นอยาก
เออ
ได้เว้าซื้อเด้เนาะ
อยากตีเฮา
แม่นล่ะอุปสรรคของพ่อค้าแม่ค้าครับซื้อก็เป็นดาบสองคมครับ
แม่นจ้ะ
โพสต์ขายได้ก็ถือโพสต์ด่าได้จังซี้นะผมก็เลยบ่โพสต์ขายเสีย
เอาไว้ไหม
ได้ยินบ่
<laughs> ฮะ
ไม้ไม้ไม้
นะ
เอานี้ออกก่อน
เจ้าใหญ่เจ้าแรกในหนองสองห้องครับเจ๊หอม
อันนี้เขาไม่ค่ะไม่ค่ะ
<laughs> โอเค
เรา
<laughs> ไปมาทวงขาเลง
เราจะว่าล้างตาเลย
ท้ายแล้วท้ายแล้ว โอเค
เออสวย
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเอาไปเผานะครับ
ครับขอบคุณคร
โอเคขอบคุณคัรับ
บ
ฝากไว้ด้วยครับข้างธนาคารกรุงไทย
สวยมาก
เอ่อ
อ่าเกือบสองโลค่ะ